สวัสดีค่ะสำหรับปรัชญาการศึกษานิรันตรนิยม หรือนิรันตรวาทหรือสัจจวิทยานิยม มีพื้นฐานความเชื่อมาจากปรัชญากลุ่มวัตถุนิยมเชิงเหตุผล หรือพวกโทมัสนิยมใหม่ ซึ่งมีต้นคิดมาจากอริสโตเติล ซึ่งความหมายของนิรันตรนิยม หมายถึง เชื่อในแบบอย่างที่ดีงามอันเป็นนิรันดร์ จุดประสงค์ หนึ่ง มุ่งให้ผู้เรียนรู้จักทำความเข้าใจกับตนเองให้มากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องเหตุผลและสติปัญญา สอง มุ่งพัฒนาสติปัญญาและเหตุผลในตัวมนุษย์ให้ดีขึ้น สาม ธำรงรักษาสิ่งต่างๆ ในอดีตเอาไว้ สี่ มุ่งให้ผู้เรียนมีความมั่นคงทางจิตใจ มีคุณธรรม และจริยธรรมค่ะ
ปรัชญาการศึกษานิรันตรนิยมนะคะ เป็นกระบวนการที่พัฒนาคุณธรรมทางพุทธิปัญญาให้แก่ผู้เรียน และฝึกอบรมศีลธรรม จรรยาให้เป็นนิสัยค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนนะคะ ตระหนักถึงคุณค่าและความดีและศีลธรรมค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทางการศึกษานะคะ มีอยู่หกแบบด้วยกันค่ะ หนึ่ง ธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนนะคะ ย่อมมีกาลเทศะเหมือนกันค่ะ ดังนั้นการจัดการการศึกษานะคะ ควรมีรูปแบบเหมือนกันทุกคนค่ะ ข้อสองนะคะ สิ่งสำคัญของมนุษย์คือสติปัญญานะคะ ดังนั้นการเรียนการสอนย่อมต้องมุ่งเน้นถึงสติปัญญา ข้อสามนะคะ การมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าถึงสัจจะหรือความจริงที่ไม่เที่ยงนะคะ เพื่อสอนให้ปรับตัวเข้ากับสังคมค่ะ ข้อสี่นะคะ การศึกษาไม่ใช่การเรียนแบบชีวิตค่ะ แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อชีวิตค่ะ ข้อห้านะคะ ควรรู้ถึงวิชาพื้นฐานบางประการ เพื่อจะได้เข้าถึงความรู้ที่แท้จริง ถาวรที่สุดค่ะ เพื่อร่างกายและจิตใจค่ะ
ข้อหกนะคะ
วิชาที่ควรได้แก่การศึกษานะคะ คืองานนิพนธ์ในหนังสือ ได้แก่งานนิพนธ์สำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่น ทางวรรณกรรม วรรณคดี ปรัชญา ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เป็นการเอาของดีจากอดีตนะคะนำมาใช้เพื่อปัจจุบันค่ะ
ค่ะสำหรับการนำไปใช้ในการจัดการศึกษานะคะ จะเน้นวิชาศิลปศาสตร์ ซึ่งมีอยู่สองกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มศิลปะทางภาษาประกอบด้วยไวยากรณ์ วาทศิลป์และตรรกศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องของการอ่าน การฟัง การพูด การเขียน และการใช้เหตุผล สอง กลุ่มศิลปะการคำนวณประกอบด้วยเลขคณิต วิทยาศาสตร์ ปรัชญา ดาราศาสตร์ และดนตรี มีค่าของผู้อัจฉริยะ ในอดีตเพื่อคงความรู้เอาไว้ ปัจจุบันได้แก่หลักสูตรของวิชาพื้นฐานทั่วไปในระดับอุดมศึกษา
ข้อดีของนิรันตรนิยม หนึ่ง มีการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ สอง ให้ความสำคัญกับครูยึดตามหลักสูตร สาม มีความรู้กว้างเชื่อมโยงความรู้อื่นได้ สำหรับข้อเสียของนิรันตรนิยม หนึ่ง ต้องให้ความสนใจในด้านความเหมาะสมของอารมณ์ สอง เน้นทฤษฎีมากเกินไป สาม ใช้ครูจำนวนมากและครูทำงานหนัก
ค่ะสรุปนะคะลัทธิสารัตถนิยมนะคะ จะเน้นการถ่ายทอดวัฒนธรรม ค่านิยม และแบบแผนประเพณี ส่วนลัทธินิรันตรนิยมนะคะ จะเน้นเรื่องเหตุผล สติปัญญา แต่ทั้งสองลัทธินี้จะมุ่งเน้นครูเป็นส่วนสำคัญในการศึกษาค่ะ